วันหนึ่งนะคะ หนูก็ไปเจอลูกนกหล่นมาจาก ต้นไม้ แต่ไม่แน่ใจว่าต้นไม้ต้นไหนเพราะมันสูงมากมองไม่เห็นรังเดิมมันนะคะ หนูก็เลย เอ๊ะ ไม่รู้จะทำยังไงเลยเก็บเขามา วางไว้ที่แม่เขาจะเห็นชัดๆ ปรากฏว่าเขายังบินไม่ได้ ถึงแม่เขาเห็นแล้วก็พาไปด้วยไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลยทิ้งไว้กลางคืน แมวก็อยากจะมากินเขา หนูก็เลยเก็บเขาขึ้นไปไว้บนชั้นสองที่มันอยู่ใกล้ต้นไม้ที่สุด ปรากฏว่า ให้น้ำเขาแต่เขาก็ไม่เคยกินเลยนะคะ แม่เขาจะเป็นคนหาอาหารหาน้ำมา นี่วันนี้ผ่านมา4 วันแล้ว ลูกนกอ่ะเขาเริ่มที่จะบินได้แล้ว แม่กับพ่อเขามาเยี่ยมเขาทุกวันเลย หนูรู้ได้ไง หนูก็เอาคอมพิวเตอร์หนูเนี่ยค่ะ เปิดกล้องแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็ ไม่ได้ให้เห็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ เพราะตั้งกล้องในระดับที่ เราคิดว่ามี โฟกัสระยะที่เราต้องการแล้ว หนูก็จะปิด โหนกล้องมาไว้ที่บาร์ด้านล่างอะค่ะ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดแม่นกเข้ามาหาลูกเขา เห็นภาพเขาในจอคอมเนี่ย เขาก็จะไม่กล้าเข้ามา แม่นกกับพ่อนกนี่ระวังตัวมากเลยนะคะ พ่อเขาจะดูต้นทางให้คุณแม่เขา แม่ก็เอาของใส่ที่ปากลูกนก ใส่ไปถึงคอนะคะ
พร้อมกับสร้างรัก เพราะตระหนักใจมนุษย์ยากอย่างถึง มอบรักไว้ คืนเป็นรักลุง ความสัมพันธ์ยืนยงคงมั่นนาน แก้วที่เปราะอย่าปล่อยกระทบแต่ ใจที่แหลกยากยิ่งจะประสานคำขอโทษขอให้เรื่องวันวาน จิตจะบา เบิกช้ำล้ำพึงใจ
แล้วเวลาที่เจนนี่เปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ย Baby Bird
เปลี่ยนพลังความรักเหนือสิ่งไหน
จะทำตัวคล้ายๆกับว่า เขาไม่มีแรงแล้วก็เหมือนกับใกล้ตาย แต่พอเรามาเปิดดูช่วงที่ เราไม่ได้อยู่ที่ห้องกับเขาอะค่ะ เปิดดูในกล้องอะเขาจะร่าเริงมากเลย ยิ่งตอนได้ยินเสียงแม่นี่ลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นเลยค่ะ
ประสงค์ ดังพระ
อย่างนี้เป็นธรรมชาติที่ น่ารักมาก น้องก็เลยเป็นเรื่องที่ น่าสนใจที่จะติดตามสัตว์พวกนี้พฤติกรรมของพวกเขามันทำให้เราดูแล้ว ชื่นใจค่ะ รู้สึกเหมือนมีเพื่อนแล้วก็อีกหลายชีวิตที่อยู่ในบ้านของเราพร้อมๆกัน ดูพฤติกรรมของนก
เริ่มต้นใหม่ วันนี้ด้วยความหวัง เปลี่ยนพลังความรักเหนือสิ่งไหน จิต
เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยหนูถ่ายไป 7-8 ชั่วโมงเลยค่ะ ตั้งกล้องทิ้งไว้เลยค่ะ ล่นเวลาให้ดู
ด้วยคืนดีคืนรักชอบตอบแทนให้ คืนไว้ใจ คืนฝันวันประสงค์ ดังพระ มอบรักมาให้ดำรง คงปลิวโลกกุลาฟ้าเรวา ดังพระ มอบรักมาให้ดำรง คงปลิวโลกกุลาฟ้าเรวา
ฮัลโหล Papa, Mama, please stay when you hear from me. Yeah, take care of you. Stay well, okay? ปูท้องแข็งเลย จะเป็นมิตรนะ เนี่ยเห็นไหมปลอดภัยจากมดแดง โอ้ นี่นะ ท่านนกเอามาเองนะ แต่นี่ 10 ชั่วโมง 20 นาที แอบดูแม่นกมาให้อาหารลูกนก มาทุกวันเลย นี่จำไว้นะ หากลูกนกมันหล่นจากรังนะคะ
Has come and gone away.
ไม่ต้องให้อาหารมันนะ
Wanna go
เพียงแค่หาที่อยู่ให้มันที่มันยืนอยู่ในสายตาของแม่มัน หรือว่าใกล้ๆกับบริเวณที่นกมันหล่นลงมาค่ะ แม่มันจะมาให้อาหารเอง น้ำหรืออะไรไม่ต้องให้แต่อย่าลืมนิดนึง มดแดงนะคะ มันจะมาหาลูกนก จะอันตรายก็ตรงนี้แหละ แต่หาทางให้เขาอะ ปลอดภัยจากมดแดง ดูวิธีของเจนนี่ หนูเอาขาล่มนะคะ ใส่น้ำอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมคะ ขาล่ม ใส่น้ำแล้วก็รอง เอาถ้วยใส่น้ำแล้วก็รองขาล่มไว้สี่ด้านเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มดก็จะมาไม่ได้ แล้วจำได้ว่าถ้ามดมาถึงถ้ามันใกล้กันมากเนี่ย มดสามารถต่อตัวขึ้นมาที่สีดำแล้วไปหาลูกนกได้ แล้วหนูก็มัดตะกร้านี่เอาไว้กับเสา ของร่มเห็นไหมคะ ตอนนี้แม่มันกับพ่อมันก็มาเห็นไหมคะ เขากลัวว่าเราจะทำร้ายลูกเขา ก็มาบินอยู่ใกล้ๆ มาตลอด เขาไม่รู้หรือเปล่าว่า หนูหวังดีกับเขากับครอบครัวเขาจริงๆ ช่วงที่หนูขึ้นมาดูลูกนก แม่นกเขาก็กลัวว่าเราจะทำร้ายลูกเขา ก็มาเวียนอยู่ใกล้ๆตลอด
And I feel just like I'm living someone else's life.
It's like I just stepped outside when everything
จะสังเกตว่าหนูยกห้องนี้ให้นกจริงๆนะคะ ห้องนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วหนูยกออกไปข้างนอกหมด กลัวว่า แม่เขาจะไม่กล้าเข้ามา มีแต่เก้าอี้สีแดงให้นก
But you always believed in me.
กลางคืนเนี่ยถ้าของร้อนๆหนูก็เปิดแอร์ให้นะคะ
Another winter day has come and gone away in either Paris or Rome, and I wanna go home. Let me go home. And I'm surrounded by a million
ไปแล้วนะพรุ่งนี้เจอกันนะลูกนกบ๊ายบาย
Let me go home. Oh, I miss you, you know. Let me go home. I've had my run, baby, I'm done. I gotta go home. Let me go home.
เดี๋ยวต้องพักเครื่องกันหน่อยแล้วค่อยเปิดอีกที เพราะว่านี้เปิด record เกี่ยวกับครอบครัวนกไป10 ชั่วโมงแล้ว อันนี้จะเป็น ที่เก็บผม อยู่คู่กับบลูทูธ เขาจะได้ไม่หล่นหาย เห็นปะ แต่ที่สายนี่เป็นดิ้นเงินนะคะจะเหนียวมาก ไม่ต้องกลัวขาดเห็นไหม ที่บลูทูธมันเอง อย่าลืมนะคะ คุณพระบอกว่า เมตตา ข้อหนึ่ง คือรักทุกคน ทุกสัตว์ทุกขันธ์ ข้อสองคือ กรุณา ช่วยคนอื่นแม้เขาตกทุกข์ได้ยากเหมือนเจนนี่ช่วยลูกนกนะ แต่ว่าตัวเราก็ไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ หากช่วยคนอื่นแล้วเราเดือดร้อนนั่นคือผิดหลัก เราทำผิดหลักซะเอง แล้วก็ มุทิตาคือ พลอยยินดีหากเห็นคนอื่นเขาได้ดี อันสุดท้ายก็คือ อุเบกขา อุเบกขาก็คือว่า รู้จักวางเฉยได้ ฮัลโหล ค่ะ ตามะนาวส่งไปแล้วนะคะ เวลา 13 นาฬิกาวันนี้ค่ะ ก็ถึงคืนนี้เลยค่ะ ไปกับรถทัวร์ค่ะ จ้ะ ปลอดภัยนะคะ เพราะว่า มีกล่องถึง2ชั้นนะคะ จ้ะ ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการซื้อยาสีฟันสมุนไพรตามะนาวค่ะ สวัสดีค่ะ